ไปเอาเข้าไปเอา
เมื่อใส่เป็นแบบนี้เลย ซึ่งของน้องหวยยังไม่ละลายนะจ๊ะ
ยังไม่ได้ใส่น้ำไง เขย่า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  สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องแสบซ่าชาแน
พบกับช่องเซ ซ่าชา แนลนะคะ
ลนะคะวันนี้พี่ไหมจะพามาทำสเบียด
วันนี้เนี่ย สบู่
สบู่ เล่นทำไมวะเนี่ยสบู่แบบเนี่ยเราเอาแบบน้ำยาเขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่ใช่ค่ะเป็นน้ำยาแบบนี้นะ
บัลด้วย ไม่
เราเอาเป็นกล่องเปล่าๆนะคะ
ไม่ เราเอาเขาเรียกว่า
เราเอาเป็น
อันนี้มันคือเขาเรียกว่ายาแอลกอฮอล์นะคะที่แรกอ่ะ
เม็ดแบบนี้นะคะ
ยาแอลกอฮอล์ถ้า ขวดมันเหลือเราก็เอามาทำแบบสบู่ได้ใส่ในสบู่ในนี้ใส่น้ำในนี้นะ เอาขวดยาแอลกอฮอล์มาใส่ น้ำแล้วก็เอาสบู่ใส่
นี่ ใช่ค่ะ
ในน้องเหมยเราลองเอามาใส่ดูดิ
โอเคค่ะ
หนูเอาหนูจะ
เราเอาน้ำชาดีกว่า
นี่มันมีหลายมากเลยเราจะเอาอันไหนก็บอกนะ
เดี๋ยวเอาเป็นน้ำชาลูกกี้นะคะ
เพราะว่าจะทำแบบ
เดี๋ยวเอาเป็นน้ำชาป้องนะคะเอาเป็นน้ำชาป้องเลยเนาะ เราจะ
นี่ใส่ไป
ลองใส่ ดูนะคะว่ามันที่ได้ไหมคะคือแบบตอนที่ใส่
ใช่อ่ะลากมากช่วงนี้เสียงเป็นอะไรอ่ะพี่เสียงไปไหนแล้วอ่ะ เสียงแบบ
โคตรร้อนว่ะเสียงหาย มีคนตอบพี่ไหมว่า
หาแต่แนวเล่น
เสียงร้อยว่ะ
เมื่อพี่บอกเลยว่าพวกเราหาแต่แนวเล่นกันน่ะ
แต่ก็ดีนะที่เราทำ
นี่เป็นแบบนี้เลยใส่อันนี้มันคือขวดยาแอลกอฮอล์ยาแอลกอฮอล์นะแล้วเราเอามาใส่กันเนี่ยใส่แล้วในคนน้องเหมย
ยังไม่เต็มเลยค่ะเฮ้ยนิดเดียวเอง
โอ้ถ้าเต็มนั่นก็โอ้โหไม่ก็ใช้ดีมีประโยชน์ อันนี้มันคือสบู่
สบู่แอลกอฮอล์ค่ะ
ไม่ <laughs> ไม่ใช่สบู่แอลกอฮอล์นะจ๊ะ
นี่ก็จะเป็นสบู่ธรรมดาธรรมดาธรรมดาจริงนะ
ใช่ธรรมดามากแต่ตอนนี้
ธรรมดาแต่ไม่มี ตอนนี้แบบ
อันนี้ตัดมาแล้วไปเชือดมา เราจะใส่ไปต่อนี่
นี่ค่ะ
เอาไปเอาเข้าไปเอา
เมื่อใส่เป็นแบบนี้เลย ซึ่งของน้องหวยยังไม่ละลายนะจ๊ะ
ยังไม่ได้ใส่น้ำไงถึงยังไม่ละลายละลายนะจ๊ะ
ละลายไม่ใช่เหรอลุง ลืมไม่ใช่เหรอดา
แต่ใส่เยอะมันก็ได้เยอะนะเนี่ย ดูดิ
ใช่ค่ะใส่จังก็ ได้อยู่นะเข้าใจปะ
ได้อยู่นะเนี่ย
ดูสิ แบบบามรีบามรี
คิดคอนเทนต์ไม่ออกช่วงนี้
ตอนนี้ฮิตกันหมดเลย
ฮิต เกมติดแต่เกมกัน ใช่ไหมเหมยเราสองคนติดแต่เกมเนาะ
ใช่
เอาเข้าไป
แต่เขาก็ ฮิตเรื่องขายก็ไม่
เอา
ขายแบบไม่
เข้าไป
ตอนนี้ของน้องเหมยเหลือประมาณนี้ค่ะ
โอ้โหใส่เป็นชั่วโมงเหลือแค่นี้
ดูเลย
แล้วใส่หมดแล้ว
ใส่เป็นชั่วโมงแหละน้องเหมยอ่ะ
ไหนเดี๋ยวพี่ใหม่ช่วยไหม
ไม่เป็นไรล่ะ น้องเหมยทำได้
พี่ใหม่หมดแล้วสองซองเอาเข้าไป
ของน้องเหมยยังไม่หมดค่ะ
นี่ไอ้กันน้องเหมยไปก่อนเลยไปตักเอาเลยจ้านะเอานิดนึงนะอย่าเอามากนะ
เอาเป็น4%ใช่นิดเดียว
โห
แค่นี้ก็ ของน้องเหมยมากส่วนของพี่ไหมนิดเดียว
พี่ใหม่จะใส่ต่อ
ต้องเขย่านะจ๊ะ
พอ
มา
ก็น้องเหมยมานี่จ้ะนี่เลย
น้องเหมยก็จะเขย่าก่อนนะคะ
เดี๋ยวพี่ไหมปิดบ่ได้สวยแล้ว โอ้นี่จ้ะ
น้องเหมย
เขย่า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  ยุบยุบยุบอะยุบยุบอะยุบยุบยุบ โอ้โหฟอง พี่ไหมก็เขย่าเสร็จแล้ว ว้าว
หนูก็เขย่าเสร็จแล้วนะคะเป็นแบบนี้เลย
ไม่ออกนี่แบบนี้เลยว้าย
หกนะคะเนี่ย
เอือ
ต้องเปิดแบบนี้นะคะต้องใช้แบบนี้เลย
นี่ได้แล้วก็วันนี้เรามาทำอะไร
สบู่นะคะสบู่เลย
สบู่ล้างหน้านะจ๊ะ นี่เลยโอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรก็บอกมานะจ้า
เรามาลองใช้กันค่ะ ไปดูกันเลย
บ๊ายบา
ไปดูกันอาบน้ำกันค่ะ
ย เอาไม่เอา